Hai sbagliato, te devi provare sempre a stare con il peso in avanti, appoggiare.
ตอนนี้ก็อยู่บนทางเลื่อนที่คุ้นเคยนะฮะทางเลื่อนของเราเนี่ย วันนี้ไม่ได้มาเที่ยวหงยางมากับสกีวัวน้อง เมื่อกี้ลองลงไปแล้ว2รอบจาก ความสูงระดับ2มี4ระดับ ลอง2ละค่อนข้างเร็วและเร็วมาก ก็อยู่แค่2อย่างนี้นี่แหละ เพราะว่า3ความชันมันต่างกันเยอะมากเลย3คืออันเดียวกับเมื่อวาน3คืออันเดียวกับเมื่อวานและ4เนี่ย คือบนนู้น สูงสูงนู่น ก็เลยถ้าขึ้นไปกูน่าจะตาย เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่สกี ถ้าเป็นไอซ์สเก็ตก็อาจจะขึ้นอยู่ แต่ว่านี่ อันตรายชิบหายเลย แล้วคนค่อนข้างเยอะด้วยตอนแรกมีแต่นักเรียน AFS ด้วยตอนนี้มีแขกมาละมันเริ่มสายไง ตอนแรกนัด8 โมงสรุปได้ออก9:30นัด8:30ออก9:30นี่แหละฮะคนจีน นั่งเลทกันเลทเป็นชั่วโมงแล้วเว้ย เหลือจะเชื่อจริงๆเฮ้ย อ่ะ นี่找到了 Where? Yes, I know. Give me.
You can use mine. This I will.
ไม่เป็นไร
现在几点？
อ่ะ
几点？
现在不知道10点多เขาถามว่ากี่โมงคนหน้า แล้วก็ ที่คุยภาษาจีนเมื่อกี้ก็คือครู เพราะว่าตอนแรกอ่ะผมทำไอ้นี่หาย แล้วก็ไม่ได้หยิบกล้องมาถ่ายว่ามันหาย เพราะว่า หนาว หนาวอยู่ตอนนั้นแล้วก็แบบเอ้ยเหี้ยกูจะเสียตังค์หรือเปล่า แล้วก็มีคนหยิบกูทำมันตกแถวเนี้ยแถว เลเวลแรกเนี่ย แล้วก็มีคนหยิบไป ถ้ามันอยู่ตรงนั้นมันไม่ไปไหนหรอกแต่มันมีคนหยิบไปมันเลยหาย ก็เลยบอกให้ครูช่วยตามหา เพราะว่าครูภาษาจีนดีกว่ากู มันแน่นอนเลยล่ะเขาเป็นคนจีน ขึ้นอีกชั้นหนึ่งนะฮะ เพื่อไประดับ2เอ้ยนี่เนี่ยดูระดับ2ระดับ3ที่มันเป็นความต่างระดับนั่นน่ะ เออตรงนั้นแหละ ก็คือชันกว่ากันประมาณ10กว่าองศาเลยน่าจะ15ก็คือมันทำ45องศากับพื้นข้างล่างอ่ะ ก็ถ้าขึ้นไป กูตาย นะฮะ ลงมาด้วยความชัน45องศาเนี่ย ขาซ้อนกัน โอ้
我们停了。
ตายตายกูตายจริง นี่กูตายโชว์แล้ว
那个那啥吧。
กูเกือบตายฮะ นี่ไงกูบอกแล้วตายตายตายกูตายเฮียกูเกือบตายจริงเลยไหมล่ะ พูดเป็นลางไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย กูเกือบตายจริงแล้วอ่ะ ก็คือตอนนี้มันก็เริ่มชันแล้วเว้ย แต่ว่า มันยังพอไปได้อยู่ น่ากลัว แต่ว่านี่แหละคือความน่าตื่นเต้น ความน่ากลัวความน่าตื่นเต้นมีเส้นกั้นบางๆซึ่งกูแยกไม่ออก <laughs> ก็เลยบางทีทำอะไรที่มันดูน่ากลัว คนเขาก็บอกว่ากูแปลกเออกูก็แปลกจริงเลยกูไม่ชอบทำอะไรเหมือนชาวบ้านเขา โอ้มีคนเล่นห่วงยางเหรอ ไม่เห็นหรอก กล้อง iPhone มันกาก รู้ ระยะทางค่อนข้างไกล นะ สรุปแล้ว นี่คือความชันระดับ3แล้วคนนู้นก็ครั้งแรกเหมือนกันผมก็ครั้งแรกถ้าคุณได้ดูฟุตนี้แปลว่าผมยังไม่ตายถ้าคุณไม่ได้ดูก็แปลว่าผมตายแล้ว แค่นั้น ไปฮะ ปิดแล้วกัน ผมกลัวโทรศัพท์พังมากกว่ากลัวตายว่ะ ปิดแล้วกัน โอเคนะตอนนี้เราถึงห้องแล้วไม่ต้องถามว่าทำไมกูอยู่ในห้องน้ำ ก็คือมาเช็คของนี่ เป็นอย่างนี้เลยดีโชคดีมากวันนี้ดีที่ไม่ตาย ล้มเสร็จปุ๊บแม่งมีคนขี่แม่งมีคนไถสโนว์บอร์ดมาชน ไอ้เหี้ยกูดีที่ไม่ตายเกือบตายละ เกือบดับแต่กลับมาได้ ในกำหนดการบอกว่าไปดูน้ำแข็งที่ทางเหนือ รีสอร์ท มันก็เขียนว่าสกีรีสอร์ทเหมือนเดิมนะ ก็เลย อยู่ที่ทางเลื่อนเหมือนเดิม แต่ว่าก่อนหน้านี้ใส่รองเท้าสกีตอนนี้ใส่รองเท้าปกติ จริงๆก็ไม่ปกติหรอกรองเท้าหน้าหนาว ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะพาไปที่ไหนน่าจะเหนือรีสอร์ท ควรจะเป็นอย่างนั้น นะ ถึงเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวก็รู้เองนั่นแหละ โอ้เชี่ย นั่นไงตาไม่ดูพื้นน่ะดูแต่กล้อง เรียบร้อยฮะ หัว อ่ะขึ้นบันไดกูยังจะเสือกอยากจะดูกล้องอีก ก็เดินเดินเดินไปไหนไม่รู้ เดินไปที่ไม่มีจุดหมายมีจุดหมายแต่กูไม่รู้เฉย
Ci sei, Noè?
แต่ถึงก็รู้เองแหละ
山下，它的高度呢，它的海710米，就是从咱们这个水呢，是从下面的河有个河引上来的。你上近距离，咱们近距离观看吧，走。
ลื่นลื่นลื่น แต่คนนำกูไปนู่นละ อุ้ยสวย สวยมาก อุ้ย บันไดแม่งขั้นไม่เท่ากันด้วย กูจะตายเอา นี่แต่ปกคลิป โอ้ยนิ้วชาแล้วอะ โอ้ยบันไดบันได What Yes. Huh?
You've ever seen this thing?
How is it possible? What? <laughs>
Yes.
สวยอ่ะ Here, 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 more beautiful.
你好，你好，你好，可以上，可以上那个吗？
可以上吗？
可以上吗？
啊，可以。
She said 可以，走吧。
你上吧。
我是吧？
呃，不知道。
No, bro.
No, palesemente ti vede e ti strilla in tutte le lingue del mondo, Stefano.
Be careful.
注意啊！
Ah, Bro! Bro, ti fai malissimo.
<laughs>
Ha detto che io. Ma non è vero. Sì.
Tutto arrugginito, mo casca, Stefano.
Che paura. Zio, scendi. Ciao. Che caga. Fra, sei in altissimo.
Ho le mani gelate, sto coso è troppo freddo. Via, via, via.
Scendi!
Zio, trema tutto.
ไปไกลดีกว่า
Sono le mani.
อันนี้ผมรู้แล้วความตื่นเต้นกับความอันตรายแยกกันยังไง อันนี้แหละเขาเรียกอันตราย <laughs> เอาเราไปอันนี้ดีกว่าทางนี้ท้าทายทางนู้นอันตราย <laughs> อันนี้ถ้าลื่นเต็มที่ก็หกล้มอันนู้นลื่นก็ตกมาเศษไม้เต็มเลย อันตรายที่หาย โอ้ชันชันชัน อุ้ย อุ้ยเฮ้ยเกิน45เฮ้ย ฮ่า ใช่ อันนี้จะไปอยู่ในไอจีแน่ๆเลย รูปพวกนี้ โอ้这是什么
这是一个电线，没事照灯的射线，往上走。这是一个射灯，它晚年有亮。
灯อ่า
下去就这么下去。小心点啊，左脚别刮着。
ต้องไปอยู่เหนือต้นไม้ต้นนี้ว่ะ ถึงจะสวย สายไฟสายไฟสายไฟ โอ้ สวยงาม 太冷了 มือกูพังแล้ว ขออนุญาต คัดฮะ สิ่งนี้คืออะไร ฉีโชเจียน ปาด โอ้ สะอาดสุดๆเลย กูติดเชื้อไหมเนี่ย เย่ ไม่น่าใช้เลยสักนิด กลับไปที่โรงแรมก็ได้ อุ้ยเพลงปิด เราเจอทางตัน แต่ไม่มีทางตันสำหรับ การปีนน้องๆ ตรงนู้นมันเป็นเครื่องเล่นที่เขาเล่นกันตอนหน้าร้อน แต่ว่าตอนนี้มันหน้าหนาวซึ่งหิมะเต็มไปหมด อ๋อไม่ตัน โอเค เมื่อกี้ หลอกตามันหลอกตานิดหน่อย ไม่หลอกตาหลอกกู <laughs> หลอกกูนี่แหละไม่ได้หลอกตาหรอก ตอนนี้แมสก็ได้ทำการเป็นน้ำแข็งไปแล้วเรียบร้อย ตรงข้างล่างที่ไม่ได้หายใจใส่ Yes, should be นี่ตอนแรกมันต้องเป็นทางนี้ คนหนึ่ง รีบลงมาเพราะหนาว อีกคนหนึ่งรีบลงมาเพราะปวดเยี่ยว คนที่ปิดทั้งหน้าทั้งตาแบบกูนี่คิดว่าจะเป็นอันไหนจะเป็นข้อไหน เนี่ย คนหนาววิ่งเดินเร็วกว่าเลยกูละ แน่นอนว่าปวดเยี่ยวฮะ กินโค้กไปขวดหนึ่งแล้วก็น้ำอีกแก้วอีกขวดหนึ่ง ขวดโค้กอะ ขวดโค้กกลาง ก็เลย ต้องไปเข้าห้องน้ำด่วนๆเมื่อกี้อะได้เห็นพูดแล้วได้ไหม ว่าห้องน้ำบนเขามันเป็นยังไง นี่แหละฮะห้องน้ำสาธารณะจีน ที่ไหนก็เหมือนกัน จริงๆถ้าล้างขนาดนั้นนะ แต่ห้องน้ำปกติก็เป็นแบบนั้นนะ ห้องน้ำในตึกเรียนกูก็อย่างนี้นะ อุโมงค์สายรุ้ง ไม่รุ้งนะมีไม่กี่สีเอง มีอะไรบ้างมีเขียวแดงเหลือง ฟ้า ม่วงเอ้ยม่วงเนี่ยส้ม กูไม่ได้ตาบอดสีแล้วกูหลอนเฉยๆมันคือสีส้มเด้อ สีเหลืองสีแดงสีเขียวสีส้ม โอ้ อันนี้เขาเผา อะไร เฮ้ย เป็นความ ทุเรศที่สวย แด่แด่แด่ ก็คือไม่มีใครตามมา ไอ้สองตัวนี้มันรีบจัด ตอนนี้ กี่โมงเนี่ย บ่าย 2:30แล้วต่อไปทำอะไรก็ไปดูกันนะฮะผมจะไปเข้าห้องน้ำเนี่ยถึงโรงแรมละ ห้องนู้น ไอ้เหี้ย
Bro, è la tipa, è Mary.
ไปดูในไอจีนะน้อง เสียเวลา
Ah zio, sto riprendendo. Ah sì, ci sono gli animali italiani.
เออก็คงน่าจะเหมือนสองห้องเมื่อกี้ฮะ
Make this animals.
Non sono animali.
Where is animal? Don't have animal.
Modern animal. Oh, I had one of these. Like this.
Sì, zio, gli elicotterini.
Zio, l'ho rotto in 3 giorni.
Zio, abbiamo il simulatore.
不用不用。
Giochiamo a Formula 1.
可以玩这个吗？
可以玩这个吗？可以玩这个？
没有电，
没电。
Meglio di. Zio, ma che figo!
你看这个我插没插电啊？
Ma finalmente un posto interessante.
โอ้
Zio, guarda la fisica di merda.
Ma questo è il mio mondo. Bello, so good, mate.
La roba della pallina da ping pong col phon.
每一个它的科学原理它不一样。
อ่ะต้องกดตลอด
No, perché finisce a tempo. Qui è. Zio,
Aspetta, rifallo.
ma che fa il siluro? Oh, film?
Ah, sì, questo qua è.
这个呢，动画成像，这个是动画成像。
Figo. Da qua. Oh. Ah, che figo, se lo guardi da qua.
这有 一个。
Figata, figata.
อุ้ย
Bello, bello.
Wait, wait, mate, stop it, stop it. Wait, let me put focus on there. And then I lock. Wait, wait, wait. Okay, go. What's up?
So fast.
Yeah.
动画。
Ah, because I had 30 FPS.
Okay. Try 60.
Yeah. Oh. Wait, wait, wait. Go. 没了。啊。
跑马灯，跑马灯，这叫跑马灯。
文化。
嗯嗯。
啊哇，什么都没有。
Oh, didn't move.
Yeah. It's broken.
Useless.
Mate. Let's go.
Where?
USA.
Go back to room. I want to sleep.
Ah, wow. Whoa, look at the big one.
Oh, yeah. So big.
I want to know what is that.
Ammo.
I know.
<laughs>
Wait. Weapon.
Maybe.
Sniper for sure.
Maybe. Oh,
Che hai fatto, bro?
Wow, zio, ho fatto così.
Sali, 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 sali.
No, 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 aspetta, aspetta.
Se togli le mani parte.
what is this?
You have to stand 10 seconds.
Ah.
Ma zio, quanto è forte, vabbè, ma si tiene lui.
Oh, you lost. You touched the bar.
Cane, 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 cane. 这个呢？
Ah. Slowly, slowly.
这个
Come funziona sto coso quindi?
Oh, almost perpetual motion. Oh.
Come funziona sto roba? Non ho capito.
Oh, a lot of time.
นี่
Zio, guarda questo.
Ah, è il pendolo di non so chi.
È un tentativo di moto perpetuo, ma che non funziona.
เสียงแสบแก้วหูชิบหายเลย สิ่งนี้คือ อันนี้คืออะไรอ่ะ ให้คนไปรองรับแรงจีเหรอ
I have this in my home.
Which one ดี
Like, yeah.
Ah, sì,
Illusion.
l'illusione.
It seems go up, but it's go down. But it's fake.
<laughs> ไม่เฟก
<laughs> Bro. Ok.
Cos'è sto coso?
Niente, sembra che salga, ma scende. Ma se lo vedi da lì.
No, sì, in realtà sale semplicemente perché questo qua ha questa forma qua.
Chiaro, bro, ma se lo guardi, cioè, è figo per quello.
Sì, è figo perché lo metti alla fine e lui sale.
Parte da qua. Esatto.
โอ้
<laughs> E lui sale.
Non sale.
Oh. Nice.
ภาพลวงตา เล่เพลงเห็นไหม โอ้ ไปดูห้องน้ำดีกว่าน่าสนใจกว่าเยอะเลยโอ้
Che riunione. Il pisciatoio, chiuso.
อ่ะไฟเปิดไม่ได้ผีปอบมึง ห้องน้ำหญิงนี่ห้องน้ำชาย ไป โอ้ โอ้ห้องน้ำ ที่ดูดี สุ่มดิสักห้องหนึ่ง อันนี้เหมือนไม่ได้กดน้ำเฉยๆไอ้นี่สะอาดดิอันนี้เขาน่าจะเพิ่งมาเข้าแล้วลืมกดน้ำว่ะ ใช้นี่ อันนี้เชียบุหรี่นี่ว่ะ อุ้ย อุ้ย เขียวเลยเปิดไม่ออก เฮ้ย有人吗？没有。ขอคุดิว来了เอออุ้ยมีอีกห้องเหรอ เออ ดูซิว่า หน้าตามัน คาบดาราศาสตร์ อะไรอย่างนั้น something like that โอ้นี่คืออะไรไปเก็บมาจากดาวอื่นเหรอ ทำไมมันอยู่ในห้องแบบนี้วะ หน้าตาเหมือนสมุนไพรเหมือนเปลือกไม้เหมือน ไม่เหมือนของที่มาอยู่ในห้องที่ รอบข้างมีลูก นี่เลยเนี่ยวงโคจร เออ Is it have noodle? Really?
You can steal one.
อ่ะ
For
No one no.
a lot of noodles. Zio, è tartufo! Fra, è tartufo! Zio del 1800. No, sono mandorle.
อันนี้คือยานอวกาศที่จีนส่งไปเหรอ ซานเฮาอะไรไม่รู้ ก้านไม้อ่ะ
Bucai, bucai.
โอ้
就这一大排这个还挺好看的。
Zia, andiamo.
โอ้ยโอ้ยเล่นกูแล้วเล่นกูอีกแล้ว
You also don't like that.
เย้
Sound. Oh, bro. Sì, è tutto lui.
ไม่ใช่แค่อารมณ์เป่าปะวะไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจเลย
Non ce l'ha preso?
แล้วหยุดไงอ่ะ
Sì, lì l'ha preso.
How to stop
Zio, guarda il monitor.
Wait หยุดเลย
No, ma che cazzo è?
Ah, zio, ma qua è rotto.
Accendi.
Cazzo è?
Ferma, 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 provo io.
เมเตียน
Ah, accendi.
Cioè, di un cazzo.
Lascia, no, lascia solo lì, accendi. Così acceso o spento?
Non è niente.
是你还是我？
No, no. Ah, zio, ma mettiti di là.
No, zio.
Ma che vuol dire se sceni esce fuori?
用什么？
没有，没用，
Che vedi nel riflesso, vedi lei con te.
浪费时 间走吧，老师。
等一下，等一下。有定。
เออ ไม่มีประโยชน์ ไปดีกว่า
Wow.
Do you have this?
Yeah, not like this.
Not like this.
Oh, zio, la Ferrari? Oh.
ไอ้เหี้ย เศร้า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 
Zio,
ช่างไฮ
sospensioni sfondate, bro.
เซี่ยงไฮ้
Vabbè, normale, c'è di me.
สู่ คุยฝั่งเจียนไปเหรอเชีย
好了好了。回去喽。
คืนหนึ่งล้างมือห้องนั้นแม่งโสโครกมีแต่ฝุ่นเปิดครั้งสุดท้ายน่าจะชาติที่แล้วแล้วปิ๊กอุ้ยเชี่ยหน้าคนปิ๊กปิ๊กปิ๊กเห็นแป๊บเดียวไม่เป็นไรหรอกมั้งเศร้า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 ห้องนู้นกับห้องนี้ไปดูในไอจีชื่อเดียวกับชื่อช่องนั่นแหละไปดูอ่ะ